สวัสดีครับ พบกับรายการกีฬาน่ารู้ รายการที่จะมาไขข้อข้องใจที่เกี่ยวข้องกับกีฬาทุกประเภทนะครับ สำหรับวันนี้นั้นถือว่ารายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างมากครับ ที่มีแขกรับเชิญเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ทางด้านทักษะกีฬาครับจากกกทเลยทีเดียวนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสายฟ้าวรรณแสงครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเรื่องการจับบอลของฟุตบอลและฟุตซอลครับว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปชมวิดีโอการ จับบอลฟุตซอลและฟุตบอลของผมได้เลยครับ ครับ ฟุตซอลนะครับจะเป็นการจับลูกบอลด้วยฝ่าเท้าครับ โดยทำให้บอล หยุดนิ่งครับไม่เคลื่อนไหวเพราะการเล่นฟุตซอลเนี่ยต้องอาศัยความเร็วในการ จับบอลและความนิ่งในการจับบอลอย่างมากครับนั้นมาชมการสาธิตได้เลยครับ
โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
ทักษะต่อไปครับเป็นทักษะการจับลูกฟุตบอลครับ ฟุตบอลสนามใหญ่ครับ โดย การจับลูกฟุตบอลครับ โดยจะมีการจับด้วยข้างเท้าด้านในฮะเดี๋ยววันนี้จะมีผู้สาธิตเป็นผู้ช่วยของผมครับ คุณธิติพงศ์ระวังสวัสดีครับ
ครับ
ครับ ต่อไปก็ไปรับชมการสาธิตการจับบอลด้วยข้างเท้าด้านในได้เลยครับ
ไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลก โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลง
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณสายฟ้าวรรณแสงมากๆเลยครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษครับด้านทักษะกีฬาจากกกทครับขอบคุณมากครับ ผมก็ขอขอบคุณผู้ช่วยของคุณสายฟ้าด้วยนะครับคุณเทพวงศ์วรรณสว่างครับ
เพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่อง
สำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ